วันนี้นะคะใน X ก็ได้มีภาพหลุด Asset 4 อย่างค่ะ ที่คาดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่ใน Cookie Run Kingdom นะคะ โดยมี 4 ภาพด้วยกันค่ะ อันดับแรกค่ะ ตูบเค้ก เราคาดว่าตัวนี้น่าจะเป็นดีไซน์ของ Awake Holyberry นะคะ โดยดูจากการใช้สีเป็นหลักค่ะ เพราะว่าเกือบ 90% เลยที่มีการใช้สีแดง ซึ่งเป็นสีหลักของ Holyberry นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีปีกสีแดงแล้วก็ใบเบอร์รี่ที่เปลี่ยนเป็นสีทองนะคะ เพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วก็มีแยมจิตวิญญาณอีกด้วยค่ะ ต่อมาโพเดียมนะคะ อันนี้ก็เช่นกันเราคิดว่าน่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกับตูบเค้กตัวเมื่อกี้ค่ะ พอลองดู detail รายละเอียดนะคะ ตัวนี้ก็มีแยมจิตวิญญาณ แล้วก็มีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกับ Eternal Sugar ค่ะ แต่ว่าสีหลักที่ใช้ก็ยังคงเป็นสีแดงเบอร์รี่เหมือนเดิม ตรงกลางค่ะก็มีรูปทรงคล้ายดาบ แล้วก็มีแยมจิตวิญญาณประดับอยู่นะคะ ด้านหลังก็มีปีกสีชมพูที่คล้ายกับของ Eternal Sugar ค่ะ และตรงช่วงด้านบนนะคะ ก็คล้ายกับส่วนของมงกุฎ Eternal Sugar อีกเช่นกันค่ะ ต่อมาตรงนี้ก็มีปีกสีแดงอีกแล้วนะคะ ที่คล้ายกับตูบเค้กตัวเมื่อกี้ แล้วก็มีส่วนที่คล้ายกับผ้าคลุมค่ะ เป็นสีทอง จากการดูดีไซน์ภาพรวมคร่าวๆนะคะ เราขอเดาว่า หรือ Holyberry Awake เนี่ยจะใช้ดาบเป็นหลัก หรืออาจจะใช้โล่ที่เปลี่ยนไปมีรูปทรงคล้ายดาบหรือเปล่าคะ ส่วนชุดก็อาจจะมีผ้าคลุม แล้วก็ตัวละครอาจจะมีปีกสีแดงหรือเปล่า ซึ่งพอลองมาดูโพเดียมของตัวละครก่อนๆนะคะ โพเดียมก็ค่อนข้างจะบ่งบอกเอกลักษณ์ของตัวละครได้ดีเช่นกันค่ะ เช่นเป็นของคทาของเพียววานิลานะคะ ของ Shadow Milk ขวานของ Burning แล้วก็มังกร2ตัวของ Dark Gogo ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยโชว์ลักษณะที่สำคัญของตัวละครทั้งหมดเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นแค่ภาพหลุดจาก Account ใน X ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นตูบเค้ก Marshmallow Bunny นะคะ คุกกี้ตัวนี้ค่ะ ปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 27 มีนาในอัปเดตของครบรอบ 12 ปีคุกกี้รันคาเคา ซึ่งตัวนี้ก็เพิ่งจะมีงานอีเวนต์ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ได้เป็นคุกกี้ตัวหลักในงานอีเวนต์ Spring Fantasy ค่ะ ของคุกกี้รันที่เกาหลี ซึ่งเราเคยโพสต์ไปแล้วในโพสต์ของ Juripin Channel นั่นเองค่ะ ตูบเค้กตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอัปเดตซัมเมอร์ค่ะ ธีมสีก็คล้ายกับซัมเมอร์ฤดูร้อนของปีที่แล้วเช่นกันค่ะ และสำหรับลำดับการอัปเดตนะคะ เขาก็คาดว่าจะเรียงลำดับดังนี้ค่ะ ก็คือ Awake Holyberry มาก่อนค่ะ วันที่ 4 มิถุนายน Marshmallow Bunny นะคะ จะเข้าวันที่ 2 กรกฎาคมค่ะ แล้วก็อัปเดตซัมเมอร์ค่ะ วันที่ 30 กรกฎาคม และในส่วนของ Marshmallow Bunny นะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลของคลาสแล้วก็ระยะยืนอย่างเป็นทางการค่ะ ดังนั้นก็คงต้องรออัปเดตค่ะ และต่อมาค่ะ ส่วนที่สำคัญที่สุดเลย คุณ CRK News 23 นะคะ ก็ได้โพสต์ไว้ว่าหลังจากอัปเดต Summer เสร็จแล้วเนี่ย ในเดือนกันยายนค่ะ จะมีคุกกี้ Millennial Tree หรือชื่อไทยก็คือคุกกี้ต้นไม้พันปีจะอัปเดตเข้ามาค่ะสำหรับคุกกี้ต้นไม้พันปีนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Legendary ตัวนี้มีใน Oven Bake นะคะ แต่ว่ายังไม่เข้ามาใน Cookie Run Kingdom สักทีค่ะ หลายคนก็รอคอยมานานนะคะ แต่ว่าเชื่อไหมคะว่าจริงๆอ่ะคุกกี้ต้นไม้พันปีเคยปรากฏตัวมาแล้วนะคะ 1 ครั้งค่ะใน Cookie Run Kingdom เมื่อตอน 30 พฤศจิกายนค่ะ 2022 มาในเนื้อเรื่องของคุกกี้ซอเบค่ะ
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดอะไรแบบนั้น
ที่ชื่อว่าสู่แสงสว่างของโลก
คือเจ้าเด็กแห่งป่าขนมหวานนักเลง
อันนี้เราตัดมาให้ชมสั้นๆนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ามีเสียงพากย์พร้อมด้วยค่ะ
เพราะนั่นคือจิตใจแข็งแกร่งที่ปรารถนาจะปกป้องชีวิตและแสงสว่าง
ท่านคุกกี้ ต้นไม้พันปี
ข้ารอเจ้าอยู่แล้ว
รอฉันเหรอ ท่านรู้ได้ยังไง
ข้ารับรู้ได้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากรากไม้มากมายที่ยังลึกลงไปใต้ผืนดิน
ดังนั้นเราคิดว่าเสียงพากย์เนี่ยน่าจะเป็นคนเดิมนะคะแล้วก็
ก็คุกกี้ที่มีพลังแห่งน้ำแข็งและหิมะที่ใสสะอาด
นอกจากนี้ค่ะใน PD Live เมื่อวันที่
กำลังจะมา หาข้า
26 ธันวาคม 2024 นะคะปีที่แล้วค่ะ
ฉันมาที่นี่ตามคำขอของ
ทาง PD ก็ได้บอกเอาไว้ว่าในปี 2025 ก็คือปีนี้นั่นเอง
그래서 여기 이어지 는 지명 이죠. 뭐 이제 퓨처 레전더리
จะมีการปล่อยคุกกี้พูดอัคคีกับคุกกี้ต้นไม้พันปีอีกด้วยค่ะ
언제 나오나요? 드래곤 나오나요? 뭐 이런 것들
คุกกี้พูดอัคคีนะคะ ก็ได้อัปเดตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือคุกกี้ต้นไม้พันปีค่ะ
저희가 이제
ซึ่งเราก็คิดว่าค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า
알고 있잖아 요.
ปีนี้เนี่ยเราจะได้อัปเดตเข้ามากันแน่นอน แต่สำหรับข่าวที่ว่าอัปเดตในเดือนกันยายนเนี่ยจริงไหมก็ยังคงเป็นข่าวลืออยู่ค่ะ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ